ประวัติหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อพรหมถาวโร ถือกำเนิดเมื่อวันพฤหัสบดีขึ้นห้าค่ำเดือนห้าปีมะแม ตรงกับวันที่ สิบสอง เมษายน พศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ณ ตำบลบ้านแพรก อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บุตร นายหมี นางล้อมโกสลัง มีพี่น้องร่วมบิดามารดาสี่คนคือ หนึ่ง นางลอย สอง นายปลิว สาม หลวงพ่อพรหม สี่ นางฉาบ ทุกคนถึงแก่กรรม การอุปสมบท หลวงพ่อพรหมในขณะเยาว์วัยได้ศึกษาอ่านเขียนกับพระในวัดใกล้บ้าน ศึกษาอักษรขอมควบคู่กับภาษาไทย ตั้งแต่ก่อนอุปสมบท เมื่ออายุครบบวชได้อุปสมบทที่วัดเขียนลาย ตำบลบ้านแพรก อำเภอบ้านแพรก จังหวัดอยุธยาเมื่อ สิบห้า มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ได้รับฉายาว่า ถาวโร โดยมีหลวงพ่อถมวัดเขียนลายเป็นพระอุปัชฌาย์และได้ศึกษาเล่าเรียนภาษาขอมจนชำนาญ และเริ่มปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน หลวงพ่อพรหมเริ่มศึกษาวิชาไสยศาสตร์และคาถาอาคมกับอาจารย์ที่เป็นฆราวาสชื่ออาจารย์พ่วง ต่อมาเมื่ออุปสมบทแล้วจึงได้ศึกษาอสุภกรรมฐาน สมถกรรมฐาน วิปัสสนาจากหลวงพ่อดำ ซึ่งเป็นพระสงฆ์ไม่ทอบวัดอยู่ประมาณสี่ปี ในพรรษาที่ห้า อาจารย์พ่วงได้พาไปฝากอาจารย์ปู่วอน ซึ่งเป็นฆราวาสและได้ศึกษาวิชาแขนงต่างๆ เป็นเวลาห้าปีเต็ม จนกระทั่งอาจารย์ปู่วอนถึงแก่กรรม ซึ่งในภายหลังหลวงพ่อพรหมได้นำกระดูกมาเก็บไว้ที่วัดช่องแค จากนั้นหลวงพ่อพรหมก็ไม่ได้ไปศึกษากับอาจารย์ท่านใดตรงๆ มีแต่ศึกษาแลกเปลี่ยนวิชากับอาจารย์รุ่นพี่และรุ่นเดียวกัน ในระหว่างธุดงค์ เช่น หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเป็นต้น หลวงพ่อพรหมจะเดินธุดงค์ทั้งเส้นทางใกล้และไกล โดยหลวงพ่อเคยเดินธุดงค์ไปประเทศพม่าถึงเมืองร่างกุ้ง และได้มีโอกาสที่มนสการพระเจดีย์ชเวดากร และเดินธุดงค์ผ่านทางด่านเจดีย์สามองค์ ผ่านเทือกเขาน้อยใหญ่ และธุดงค์อยู่ในประเทศพม่าเป็นเวลานาน จึงเดินทางกลับประเทศไทยทางด่านแม่ละเมา จังหวัดตาก และเดินเรื่อยๆไปจนถึงเขาช่องแค ตำบลพรหมนิมิตร อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ เกิดฝนตกหนัก หลวงพ่อพรหมได้หลบเข้าไปอยู่ในถ้ำซึ่งเป็นถ้ำเล็กๆ ซึ่งเป็นสถานที่ที่หลวงพ่อพรหมเห็นว่า เป็นที่วิเวกเหมาะแก่การบำเพ็ญธรรม จึงเริ่มปลูกต้นไม้แห่งศรัทธาลงณช่องเขาแห่งนี้ ขณะที่หลวงพ่อพรหมจำศีลปฏิบัติธรรมอยู่นั้น ที่วัดช่องแคมีพระภิกษุจำพรรษาอยู่แล้วสองรูป แต่ยังไม่มีเจ้าอาวาส ภายในวัดยังไม่มีเสนาสนะใด ๆ บริเวณวัดรกร้าง ต่อมาชาวบ้านในแถวนั้นซึ่งมีความนับถือเลื่อมใสหลวงพ่อพรหมได้นิมนต์ให้หลวงพ่อพรหมลงมาจำพรรษาข้างล่าง คือวัดช่องแคในปัจจุบัน หลวงพ่อพรหมจึงเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดช่องแค โดยที่ชาวบ้านได้ร่วมกันบริจาคที่ดินเพิ่มขึ้น หลวงพ่อพรหมได้เริ่มต้นสร้างวัดจากวัดที่รกร้างไม่มีเสนาสนะใดๆ เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบ มาเป็นวัดที่มีกุฏิ ศาลาการประเรียน โรงครัว ซึ่งส่วนหนึ่งของทรัพย์สินมาจากการขายสมบัติส่วนตัวและมรดกของหลวงพ่อเอง ต่อมาเมื่อทางวัดจะสร้างโบสถ์ซึ่งต้องใช้ทุนทรัพย์สูง คณะกรรมการของวัดจึงขออนุญาตหลวงพ่อสร้างวัตถุมงคลขึ้น หลวงพ่อพรหมชอบระฆัง การสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อจึงมีรูประฆัง และกลายเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของหลวงพ่อพรหม หลวงพ่อพรหมไม่เคยย้ายไปอยู่วัดใดเลยตลอดระยะเวลา ห้าสิบแปด ปี โดยที่หลวงพ่อได้ลาออกจากเจ้าอาวาสเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ รวมเวลาที่เป็นเจ้าอาวาสวัดช่องแค ห้าสิบสี่ ปี เพื่อให้พระประหลัดแบงค์ทมวโร เป็นเจ้าอาวาสสืบแทน หลวงพ่อพรหมมรณภาพเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา สิบห้า นาฬิกา ณ โรงพยาบาลบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี รวมอายุได้ เก้าสิบเอ็ด ปี เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา การมรณภาพ หลังจากหลวงพ่อพรหมมรณภาพแล้ว คณะกรรมการวัดได้บรรจุศพของท่านไว้ในโลงแก้ว อยู่บนศาลาการประเรียน ศพของหลวงพ่อพรหมไม่เน่าเปื่อย มด ไร มด และแมลงไม่ได้รบกวนทำลายชิ้นส่วนใดในร่างกายของท่านแต่น้อยคล้ายกับหลวงพ่อนอนหลับอยู่ แม้ว่าท่านจะมรณภาพมาแล้วถึง สามสิบ กว่าปี สิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นคือ หลังจากหลวงพ่อได้มรณภาพแล้ว ศพของหลวงพ่อไม่เน่าเปื่อย แถม หนึ่ง เส้นผมงอกยาว ห้าถึงหก มิลลิเมตร สอง เส้นขนคิ้วงอกยาว ห้าถึงหก มิลลิเมตร สาม เส้นขนตางอกยาว หนึ่ง เซนติเมตร สี่ หนวดงอกยาว ห้าถึงหก มิลลิเมตร ห้า เคราใต้คางงอกยาว ห้าถึงหก มิลลิเมตร หก เล็บมืองอกยาว หนึ่ง เซนติเมตร เจ็ด เล็บเท้างอกยาว สี่ถึงห้า เซนติเมตร หลวงพ่อพรหมมีวิธีการปลุกเสกวัตถุมงคลไม่เหมือนใคร ส่วนใหญ่หลวงพ่อจะปลุกเสกในบาตร ถ้ามีเทียนชัยจะจุดเทียนชัย หยดน้ำตาลเทียนลงในบาตรน้ำมนต์ แล้วนำเทียนชัยวนรอบๆเก้ารอบ แล้วจึงนำดินสอพองมาเจิมที่วัตถุมงคล เอามือคนไปรอบๆ โดยที่หลวงพ่อลืมตาเพ่งกระแสจิตอัดพลัง แล้วจึงนำน้ำพระพุทธมนต์ประพรมวัตถุมงคลทั้งหลาย แล้วหลวงพ่อจับบาตรใส่วัตถุมงคล เพ่งกระแสจิตอีกครั้ง จนกระทั่งวัตถุมงคลเหล่านั้น มีรังสีพุ่งออกมา จึงนำน้ำพระพุทธมนต์ประพรมอีกครั้งเป็นเสร็จพิธี ดังนั้นเราจะสังเกตได้ว่า พระเนื้อผงของหลวงพ่อจะมีรอยบิ่น เล็กบ้าง ใหญ่บ้าง เพราะเกิดจากหลวงพ่อเอามือคนในบาตร ดังนั้นพระที่มีรอยบิ่นจึงสันนิษฐานได้ว่าได้สัมผัสกับมือหลวงพ่อโดยตรง